เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ เพราะว่ามีมีฝึกนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูตารางการฝึกนะคะ เพราะว่ามันเป็นการฝึกมายาย
แต่เสียใจด้วยนะที่พี่เบสพี่เบสไข่เล็กมาก
ปีนี้ไม่มีสิงหาได้ไหม ไม่อยากให้ไป หนูต้องไปฝึกนะคะ คิดถึงเด็กๆรอดอเด็กๆน่ารัก เด็กรอดอน่ารัก อ่า หลายคนที่แบบหลายคนน่ะบอกหนูอีกแล้วว่า ไปคอมเมนต์น่ะ แบบในในไทยรัฐเอาลงใช่ไหมแล้วไปคอมเมนต์เป็นครูหาอะไรไม่เคยไปสอนนักเรียน ตกใจ หนูตกใจแบบ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษไม่ทันเลยนะคะ <laughs> หนูบอกแล้วว่าหนูไม่มีประกาศรักครูเบียร์ได้ไหมหวัดดีคนชาค่ะ รักนะคะหวัดดีทุกคนนะคะ น้องลำไยของอ้ายหวัดดีครับ คือหนูอ่ะ เคยบอกไปแล้วว่าหนูอ่ะ ไม่ใช่ครูที่จบครูโดยตรงนะคะ นี่นะคะ ที่หนูไปสอบนะคะ ฝ่ายสภากำลังมณฑลทหารบกที่สามรับสมัครกำลังสนองเพื่อปฏิบัติตำแหน่งครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารรับสมัครตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบเอ็ดมีนาในวันเวลาราชการนะคะ หนูไปสมัครตัวนี้นะคะพี่ๆนี่ ไปสมัครตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะครับ แล้วก็สอบก็มีสอบข้อเขียนสอบวิ่ง อ้าวเห็นชาไข่มุกหมดแล้ว สอบก็มีสอบข้อเขียนสอบวิ่งนะครับ แล้วก็คือหนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่ใช่ครูที่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะพี่ๆทุกคน หนูเป็นครูฝึกรอดอนะคะ ที่ใช้ อ่า วุฒิปวสหรือว่าวุฒิอ่ามหกสอบนะคะ ขอรายละเอียดการสมัครหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวหนูลงรายละเอียดการสมัครให้ ใครที่สอบจบแล้วมีวุฒิมหกที่เป็นที่จบรดปีสามก็สมัครได้นะคะ แล้วก็ใครที่จบปริญญาตรีแล้วนะคะ ก็สามารถสอบได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ทางค่ายก็เปิดรับพนักงานราชการเยอะเลยนะคะ หลายค่ายเลยนะคะ หนูจะให้ดู อยู่กาฬสินธุ์ครับ มาเป็นสะใภ้ใต้ค่ะวัดสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะครับ อ่านบ่ทันเลย ขอโทษนะคะหนูหนูอ่านไม่ทัน ขนมข้าวโพดอร่อยไหม หมายถึงชานมข้าวโพดเหรอคะ อร่อย หนูอ่านว่าท่านต้องขอโทษพี่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนที่มันมันมันอ่านบ่ได้ก็ขออนุญาตผ่านนะคะ คือมันบ่ทันนี่แว่นไปไหนแล้วแว่นอยู่บนห้องค่ะ แว่นอยู่บนห้องพี่จอย อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นคนเขาวงนะคะเป็นคนผู้ไทยนะคะพี่น้องเป็นคนอยู่ เป็นคนเกิดอยู่ที่เขาวงนะคะ เกิดอยู่เขาวง เกิดอยู่โรงพยาบาลเขาอ่ะเขาวงนะคะแล้วก็ได้มาเติบได้มาเติบอยู่ที่ ตัวเมืองของจังหวัดไอ อำเภอเมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าอยู่เป็นบ้านพักของอนามัยนะคะเอ้ยพี่แม่อยู่เป็นบ้านของพอนะคะที่ ที่พอ ที่มาอยู่กับพอนะคะแต่ว่าช่วงนั้นคือช่วงที่เกิดนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะคะพอไปอยู่ต่างประเทศนะคะก็มีค่อยอยู่น้ำพอ แหล่งใต้ฟังหน่อยแหล่งไม่เป็นมันเยอะมากเลยน้องทำอ่านไม่ทันจริงๆขอบคุณค่ะ สียางสวยมากนี่แต่ภาษาพุทไทยน่ะพอ พอแต่ถ้าเป็นแม่ ภาษากลางนะภาษาพุทไทยล่ะแม้ แม้ก็พอ แม้ก็พอ
โอ้โห
นั่นกูแหลงใต้เหรอ
แม้ก็พอนะคะ ไม่ได้ปิดประตูครับพี่จอยยังไม่มาถึงบ้านเลยคล้ายภาษาใต้ใช่ไหม แม้ก็พอแล้วกะโพกับเมโพกับเมก็คือตากับยายโพกับเมเมคือตากับยายปู่กับหยาปู่กับหยาก็คือปู่กับย่านะคะ จริงๆ กินข้าวละบอกินกินก็เหมือนกินข้าวละบอข้าวก็คือข้าวอุ้ยขอบคุณครับกินข้าวละบอนะแม่กินข้าวหรือยังขอบคุณข้าวเราไส้ทองครับ ขอครูเบียร์คนเก่าคนเก่าเป็นคนเก่าแบบไหนคะ สวัสดีขอบคุณค่ะ ขอครูเบียร์คนเก่าแบบไหนครับ ขอครูเบียร์คนขอบคุณสแวนครับขอครูเบียร์คนเก่าแบบไหนคะ พี่เนบอกพี่เนพี่เนนอนนอนทำงานครับ ทำปากใช่ไหมเพื่อติดตามใช่ครับ สำเนียงเหมือนจังหวัดมุกดาหารเลยใช่ค่ะ
หนูกดแชร์ไปเหรอเนี่ย
อะไรคะ
หนูกดแชร์เหรอ
ของของของแม็กอะเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะของเพื่อนค่ะ แชร์ให้เพื่อนค่ะ แต่ในเมืองนะคนเก่าต้องกัดปาก รู้ไหมคะว่าหนูกัดปากจนปากเป็นหีไก่ เลขประทัดอะไรคะ อยู่ใส่นอเดี๋ยวหนูหาให้หนูให้พี่ขอบคุณสองของขวัญค่ะ ครูเบียร์คนเก่าเป็นยังไงครูเบียร์คนเก่าต้องกัดปาก บางทีน่ะนึกออกไหมว่าหนูไม่ได้เล่นเพลงแบบกัดปากแบบแบบธรรมดาถ้าหนู
อืมอืม แล้วเราจะกัดอยู่ตลอดอืม
step หนู concept หนูคือ
ต้องเล่น TikTok
อ่ามันเป็น TikTok ที่มันเป็นแบบซูมหน้าแล้วหนูก็จะ โอ้ก็จะหมุนหน้าแล้วก็ นึกออกไหมว่าบางทีอ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะว่าได้เล่นเพลงหลายหนูเล่นแต่แบบคำเบ้าแหมมันก็เลยแบบว่ามีแบบ ว่าไม่มีแบบ แบบนี้แล้วก็ แบบนี้แหมนึกออกไหม หนูคนเดิมจริงๆอ่ะหนูอ่ะหนูหนูอ่ะมีฉายาว่าครูเบียร์กัดปากกัดปากเพราะอะไรหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในปากโดยโดยกำเนิดเลยว่าเป็นคนที่ปากห้อยปากใหญ่อะไรประมาณนี้แหละหนูก็เลยมักเรียกปากขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงว่าหนูเป็นคน กัดมากเสียเพราะว่าปากเจ้าของมันเตือยไหมค่ะปากมันห้อย แล้วมาเล่น TikTok อ่ะบางทีอ่ะมันมันห้อยเกินไปใช่ไหมห้อยห้อยเกินไปเสร็จอ่ะ หนูก็เลยเล่นแบบ อย่างเงี้ยเสร็จแบบ กัดปากขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้โกหก ถามใครดูก็ได้ว่าเมื่อก่อนหนูปากห้อยมากๆปากเตือยปากแบบพี่โซโปปากคักเลยอันนี้เรื่องจริง ปากแข็งเลยไม่ใช่ เจอครูแรกตอนมาไลฟ์บิโก้กับพี่เนใช่ค่ะใช่ใช่ ไม่สามารถกัดปากได้คือหรอกแม้ใช่จริงๆคนเราไม่สามารถทำได้ทุกคลิป ก็มีบางบางอย่างคือมันมันมันก็แล้วแต่จังหวะที่มันเล่นได้อันนี้จริงๆครับ ชื่ออะไรครับชื่อเบียร์ครับ
มีคนถามชื่ออีกเหรอ
เออไม่คนถามชื่อ เสื้อสวยใช่
บอก บอกมาเนี่ย
แหลมตาเลยปากแข็งด้วยแน่ รักงับ ราคา ภาวะสลีนเออปากเป็นหนีไก่เจ็บจริงๆ ยางฟันทำไมด้วยขอบคุณค่ะพี่เนนอนคุยโทรศัพท์อยู่ครับนอนคุยธุระอยู่ครับ เออขอบคุณสำหรับอืมเปแกงกัด กินตัวปลาร้าไหมก็กินนะคะแซ่บกินกับ น้ำลายแตก กินกับมะม่วงนะคะมะม่วงลูกเล็กๆเลขประทัดหนูอะหนูจำไม่ได้อยู่ที่ไหนแล้วมันอยู่ในใบหนูจำไม่ได้ รักไอซ์ครับครูบอก ยางสีฟันหนูอ่ะ หนูหนูแบบหนู หนูเข้าไปคลินิกวันนั้นเป็นเป็นวันที่รีบมากแล้วหมอเหลือเคสหนูวัดข้างซ้ายแล้วหนูก็ไม่กล้าเรียกแบบไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนคุณหมอที่คลินิกน่ะสนิทกับหนูแกชื่อคุณหมอตู่หนูเคยเล่าแล้วว่าแกชื่อคุณหมอตู่แล้วทีเนี้ย คือหนูเข้าไปหาแกหนูก็บอกเอาสีไหนดีคะหมอหนูอ่ะไม่รู้ว่าต้องเอาสีไหน คุณหมอก็บอกมานี่ฉันจะฉันจะจัดการให้ฉันจะทำให้เธอฉันจะทำให้เธอนะ ฉันจะทำให้เธอแล้วหนูก็ถามเอาสีไหนเมื่อกี้อ่ะฉันเหมือนประมาณว่าฉันจัดไปให้น้องคนนึงแล้วสีลุ้งสวยมาก มันจะดีเหรอคะสีลุ้งเหรอ เธอเชื่อฉันนะคุณหมอตูอยู่สมเด็จนะคะคุณหมอตูชื่อคุณหมอตู ชื่อจริงชื่ออะไรนี่แหละแต่ชื่อเล่นชื่อหมอตู ทีเนี้ย
อือฮึ
แกก็ทำให้หนูเลยหนูหนูก็นอนอาปากแกทำให้ตื่นมา
ชาไข่มุก
เสร็จแล้วหนูส่องกระจกป้าสีเขียวคือเจิดแต่ว่าแม่
ก็นี่ไงชาไข่มุกก็ใส่น้ำแข็งป่ะ
หนูเลยอยากอาย เราเรียกอายแต่การดีคุณหมอที่คลินิกน่ารักน่ารักขอบคุณสำหรับชานมค่ะคนอีสานมาให้น่ารักขอบคุณค่ะ กลับบ้านแล้วลงมาอีกบอกอะถ้ามีโอกาสถ้ามีงานก็จะได้ลงมานะคะถ้ามีงานร่วมกับพี่เนอีกก็จะได้ลงมาอีกต้องต้องดูคิวงานก่อนนะคะ เอฟ ซี จากนราธิวาสเลยครูแหล่งใต้ให้ฟังที
แหลงใต้
อ่าพันพือแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรพันพือแปลว่าอะไรใช่ใช่ อ่า อันสอนมาสอนไหม
เอาไว้
หิวหิวเหนื่อยเหรอไม่
ลาลาลา ลาลา
แกงไหมเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยแล้วไม่ แล้วก็ คิดฮอดรู้ไหม แล้วก็อะไรอีก
สวัสดีเหมือนกันครับโอ้ย
แล้วก็อะไรอีก
ขอโทษ
พี คิว พี คิว พีคิวออก
ไปเตะ
I can see เนอะ
เออ
อืม
เราก็จะไปออกนะ
สวัสดีครับ
I can see you ไว้ ฮะ
สามชาตลก
ออกไป
ไปออกกันว่า
หืม
เราไปออกรายการตลกดีไหม
ร้องเสียงเพี้ยน
เออ
ผมเคยผมเกือบเคยได้ออกนะ
น่ารักอย่างนี้ขอบคุณครับ
แต่อยู่ๆก็ไม่ได้ออกเฉยเลย
อ้าวทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
อยู่ขายดัง
อ่ามาขอบคุณครับ พี่เนไม่ค่อยมีคอแล้วพี่เนอ้วน
น้องต้มน้ำตาลหนึ่งเดือนเป็นหม้อ
พี่เนอ้วน พี่เนอ้วน
เสื้อคู่เข้ามาขอบคุณเสื้อคู่เลยครับพี่ก็ส่งมาให้ครับผม
พี่ก็ส่งมาให้ผู้ชาย เป็นผู้ชายที่ติด คู่นี้ครั้งแรกงงเหมือนกันเข้ามาออกออกไม่ออกยากจริงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ เสียงเสียงลูกชายคนเล็กสะเทือนใช่ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเป็นลูกกอกเสกมาก็มาเสกให้กลับก็คือกลับ
มาโต
อย่าทิ้งพี่เนพี่เนเป็นคนดีพี่เนเป็นคนดีค่ะพี่เนเป็นคนอบอุ่นมากใครอยู่ข้างๆพี่เนจะรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายหนึ่งคนหนึ่งที่อบอุ่น
โตตังกัน
แต่ก็มีดื้อบางครั้งถ้าดื้อมาเราก็จะสอน แต่ว่าพี่เนเป็นคนอบอุ่นแต่ก็มีแบบบางมุมที่แบบ พูดไม่ฟังถูกต้องไหมคะพี่เน
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่จับโทรศัพท์ไม่ค่อยวาง
ครับ
เพราะว่ากลัวกลัวพวกเราแกงแต่ว่าแกงคนอื่นทางโทรศัพท์แล้วพี่เนก็เป็นคนที่ติดโทรศัพท์มาก
เพราะ
ครับ
หนูเคยพูดแล้วใช่ไหมคะ
เพราะอะไร
แต่ถ้ามีพี่พี่มีหนูเป็นแฟนอ่ะพี่จะติดหนู
เพราะอะไร
<laughs>
ไม่เลียวค่ะไม่พี่เนดื้อพี่เนก็ดื้อหนูก็ฟังพี่เนอยู่ มีโอกาสคบกันไหมอันนี้อันนี้คือเดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะเปิ้ลเร็วดาราแล้วนึง
ตอบแบบดารา
ก็ไม่รู้แต่ก็คอยดูฝากติดตามด้วยฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเพราะว่าอนาคตบ่แน่นอนเนาะบางบางสิ่งบางอย่างคือ คือรอรอรอแค่เวลาเท่านั้นแหละ
ครับ
รอแค่เวลาเพราะว่า
แล้วคุยกันต่อ
ต่างเราต่างครูไม่ปฏิเสธคือต่างคนต่างต่างพันอันพานีมากก็ต้องแบบมีเวลาให้เจ้าของอยู่น้ำตัวอยู่กับตัวเองก่อนสักพักนึงพออยู่กับตัวเองเสร็จก็
อยู่กับตัวเอง
ทบทวนเรื่องราวต่างๆว่าเออพอพอ
ก็อยู่กับใคร หลังจากอยู่กับตัวเองเสร็จก็อยู่กับใคร
พอพอ เออพออยู่ตัวเองเสร็จจะไปอยู่คนอื่นนะ <laughs> ไม่อยู่กับตัวเองเสร็จไม่ใช่ไหมพออยู่กับตัวเองเสร็จก็แบบให้เวลาทบทวน ทบทวนเรื่องราวเก่าๆที่แบบอันไหนที่เคยผิดพลาดก็พยายามแก้ไขอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันน่ารักมันน่ารักต่างคนต่างต่างทบทวน
พี่ไม่ชอบแก้ไขพี่ชอบ
แก้ผ้า
เดี๋ยว
จริงๆห้ามทิ้งพี่เนนะถ้าพี่เนนะ ถ้าพี่พี่เนดื้ออีหลีขันเขียว
ฮะ
พี่เนดื้อจริงๆจริงๆไหม
ดื้อตรงไหน
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนพี่จอยบอกพี่เนไม่ชอบหนีนอกบ้านแต่วันนี้ไปไม่บอกเลย
แล้ว
อืมใช่นี้
แล้วแล้วแล้วพี่พี่ดื้อแล้วหนูหนูห่วงพี่ไหม
ไม่ค่ะปล่อยไปเลยดูแถมเงินสองล้านแล้วก็สีเข้าให้สิบสอบค่ะ
ปากแข็ง
จริงๆพี่เนน่ารักพี่ผู้ใดอยู่ใกล้พี่เนก็สิรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่นอยู่
เออพูดดีพูดดีออมแก้มดีนะ
<laughs> พี่เนเป็นผู้ชายผู้หนึ่งที่อบอุ่นแต่ว่าอยู่กับน้องก็แบบทำตัวเหมือนเด็กบ้างนั่นแหละเพราะว่าเราจะไม่เราเข้ากับไปเคร่งครัดกับน้องบ่ได้เพราะว่า มันก็ต้องมีเวลาแบบเอ้ยเวลาผ่อนคลายเวลาเรียกจะไปเคร่งครัดกับน้องตลอดไม่ได้ก็ต้องมีแบบ อยู่กับผู้ใหญ่ก็คืออยู่กับผู้ใหญ่ก็คือเราก็วางตัวแบบเออเขาให้เขาให้เขากับผู้ใหญ่ได้แล้วก็ พออยู่กับเด็กๆน้องๆเราก็ต้องอยู่กับน้องๆเหมือนเด็ก
ถ้าถ้ากำนันไม่เป็นคำพูดพี่ก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
อย่าทิ้งพี่เนนะ
น้องได้ดอมดอม
โอ้ย ครูเบียร์แรงอืม ไม่หรอกมันให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าต่างคนต่างทำงานร่วมกันใช่ไหมต่างคนต่างต้องแบบทำงานร่วมกันอยู่ในตอนนี้คือ
ไม่ใช่ไหมอ่ะ
บางเทื่อถ้าถ้าสมมติเราเป็นแฟนกันทุกวันเนี้ยมันต้องมีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้เราทะเลาะผิดกันหรือไม่เข้าใจกันหลาย
ตัวโดยแจ้งมาอ่ะ
หลายเรื่องหลายราวมันมันมันจะอยู่ด้วยกันลำบากก่อนหลาย
ตัวนั้นนี่
อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว
คนอ้าวไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันก็ก็เป็นผัวเมียเฮ้ยไม่ใช่อยู่บ้านด้วยกันเราก็ต่างคนต่างอยู่หนูก็อยู่กับพี่จอยอย่างเงี้ย เราก็อยู่กับพี่จอยพวกพี่เนี่ยคิดเยอะคิดเยอะว่าพวกเราแบบก็เป็นผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านเฮ้ยไม่ใช่บ่แมนนะคะบ่แมน
อยู่กันหลายคน
อยู่กันหลายคนนะคะอยู่กับพี่พี่อะพี่เจมส์ก็อยู่แล้วก็อยู่กันหลายคนเนาะคือหลังคนหลังคนแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันแล้วลงมาอยู่กับผู้ชายนี่เหรอรักมวลสนุนตัวฮึ เหตุงานกับอะไรเลยบ่พี่น้อง <laughs> นะคะ
เอาใครตัวนี้ ใครตัววิดีโอ
นะคะ เสียงแตก พี่จอยกำลังกลับมาล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านเลยพี่พี่พี่บอย ปล่อยผ่านใช่เปลี่ยนเรื่องใช่
เจอทำงานครับปอยล็อกบัสเลย
หนูเจอหลายคำอยู่แต่ว่าหนูพยายามไม่อยากพูด มีเอกสารออกมาแต่เขายังบอกให้สดอยู่ ว้า เสียงกรีดบ่มี อะไรนะ
อะไร
ชิงช้าสวรรค์ปัดโร
สวัสดีครับผมทุกคน
ทำได้อย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พิมพ์ครับตื่นเต้นตื่นเต้น
แป๊บนึงใส่เสื้อก่อน
อันนี้ก็เปิดนะคะขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน
งดครับงดฝึกเอ้าขอให้งดนี่นะคะเนี่ยมันจะมีเปิดทุกคนใครที่สนใจจะเป็นครูฝึกหรือแบบเกี่ยวกับเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับการฝึกนะคะฝ่ายสภากำลังมณฑลบกนะคะมันจะมันจะมาอย่างเงี้ยตลอดเลย เนี่ยทุกคนลองเข้าไปในในแอปนี้นะคะ
ทำไมค้าง
กรมสรรพาวุธทหารบกนะคะปลุกเปิดเนี่ย รับสมัครเนี่ยหนูจะมันจะมีมาทางนี้ให้ตลอดเลยนะคะใครที่สนใจจะเป็นแบบ
แล้วมาอยู่ทำไม
ครูฝึกรอดอหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีให้หมดเลยค่ายประจักษ์พงศ์นะคะเนี่ยรับสมัครพนักงานราชการจำนวนจำนวนเจ็ดอัตราสำหรับคนที่จบปวสหรือปวชนะคะมันจะมีเปิดให้นะคะ เฮ้อพี่พิมพ์ขอบคุณครับ
ยังเรียนอยู่
เนี่ยจะมีให้หมดเลยนี่ค่ะ
เอาอยู่
รับสมัครบุคคลพลเรือนอันนี้ศูนย์สงครามพิเศษนะคะ
แม่เออ
อันนี้จะเป็นรบพิเศษนะคะเขาเปิดให้แบบนี้เลยใครสนใจนี่เขาไปเลย
ไม่ได้เสียอาการนะไลฟ์สดอยู่ ยังค้าง
มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะเขาเปิดให้อย่างเงี้ยอยากลดความอ้วนสิบห้ากิโลอยู่หน้า อยู่หน้านี่เลย